สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles 7 ดาบ 3 ไม้ Nine of Swords 4 ดาบ 8 ไม้ 2 ไม้ 2 เหรียญ 9 ไม้ และ Nine of Wands โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะไพ่พลังงานของคุณคือ Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles เหมือนกับว่าตัวคุณเองมีความรักที่มั่นคงนะคะ แต่ด้วยพลังงานของความไม่เข้าใจกัน การมีปัญหาแบบเหมือนคุณทั้งคู่นะคะ มีปัญหากันเรื่องแบบเป็นเรื่องงอนกันโกรธกันนะในเรื่องที่มันเกิดขึ้นประจำเกิดขึ้นซ้ำๆระหว่างคุณสองคนนะเพราะว่ามันมีพลังงานของเก้าไม้เข้ามานะคะ เป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถเคลียร์กันได้ หรือว่าเป็นทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณเองก็รู้แหละว่า ไม่ว่าจะคุยกันเมื่อไหร่ หรือว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็มีปัญหากัน และด้วยพลังงานในตอนนี้ในเดือนนี้นะ มันก็จะมีพลังงานของการที่จะกลับมาเริ่มต้นคืนดีกัน กลับมาเหมือนเคลียร์ใจกันนะคะ ยังไงแล้วนะคะ Queen of Pentacles ก็ยังเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีความมั่นคงให้กับความรักนะ จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ เพียงแต่ว่า เหมือนกับตอนนี้แค่มีปัญหากัน มีเรื่องให้งอนกันโกรธกันอยู่เนาะ แล้วก็ด้วยพลังงานของตัวคุณนะ อยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะคะ เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ อยากจะ ในหลายๆคู่นะคะ อาจจะคิดถึงเรื่องสร้างครอบครัว คิดถึงเรื่องการเก็บเงินแต่งงานด้วยกันแล้วเนาะ เจ็ดดาบเข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่เครียดเนาะ งานเยอะงานล้นมือนะ จนไม่มีเวลาให้กันนะ ไม่มีเวลาหวานแหวว ไม่มีเวลาดูแลใจใส่กันนะคะ ในช่วงนี้ตอนนี้เนาะ มันก็เลยทำให้เกิดทั้งความเครียดทั้งความกังวลใจ เหมือนกับว่ามีความน้อยใจให้กับคนรักเนาะ สามไม้ สามไม้เข้ามานะคะ ยังไงแล้วมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคืนดีอย่างที่ Mika บอกเนาะ เพราะด้วยพลังงานของ3ไม้ 8 ไม้ 2 เหรียญนะ ยังไงแล้วก็ได้กลับมาคืนดี ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Nine of Swords นะ มองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มุทะลุ เขาอาจจะเป็นคนที่ พูดจาแบบโผงผางอะ่ะ และบางครั้งบางทีมันอาจจะเกิดปัญหากันขึ้นได้นะ และด้วยพลังงานของ Nine of Swords นะ เขาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่คิดอะไรปุ๊บปั๊บเป็นคนทำอะไรเร็ว เป็นคน alert นะคะ และยังเป็นคนที่แอบเจ้าชู้กรุ้มกริ่มอยู่ด้วยนะ สี่ดาบนะคะ เป็นเรื่องราวที่ตัวคุณเองค่อนข้างจะเครียดนะในช่วงเดือนนี้อย่างที่ Mika บอกนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องความรักแต่มองแล้วเรื่องความรักมาเป็นหลักนะเหมือนกับว่า อยากอยู่เพื่อ ใช้เวลาทบทวนตัวเองใช้เวลาทบทวนว่า คู่ของคุณนะคะระหว่างคุณกับเขานะ มันจะไปต่อกันได้แค่ไหนหรือมันจะไปต่อกันได้ไหมจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ดีเนาะมันเหมือนกับรักก็รักแต่มันไม่ถูกใจมันไม่เหมือนเป็นมันไม่ได้อย่างใจอะค่ะมันไม่ได้อย่างที่คุณคิดไว้เขาไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติกนะแล้วก็ไม่ มันเหมือนกับเหมือนเขาไม่แคร์ความรู้สึกคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึก น้อยใจรู้สึกซีเรียสอยู่นะกับข้อนี้แต่ด้วยพลังงานของ8ไม้เป็นช่วงเวลาที่กลับมา return คืนดีกันนะคะและในหลายๆคู่นะอาจจะเป็นไปได้นะว่าในหลายๆคู่นะคะความรักความสัมพันธ์กำลังที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางนะมีเกณฑ์การเที่ยวท่องเที่ยวร่วมกันกับคนรักนะคะเป็นทริปกระชับความสัมพันธ์นะ หรืออีกในหนึ่งนะคะคนรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะเป็นรักที่เหมือนกับ ต้องใช้เวลา ไม่ได้เจอกันทุกวันเหมือนกับว่าต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน แล้วทำให้เวลาที่เจอกันอาจจะน้อยลงเนาะ ก็เป็นไปได้นะคะ สองไม้ ยังไงแล้วเนาะคู่ของคุณนะคะเริ่มจริงจังกับความสัมพันธ์อย่างที่ Mika บอกนะว่าพลังงานของคุณค่อนข้างขึ้นมาชัดเจนนะว่าเริ่มจริงจังกับความสัมพันธ์อยากที่จะสร้างครอบครัวร่วมกับเขานะคะ ยังไงแล้วคุณทั้งคู่มีการเริ่มมองถึงเรื่องอนาคตเริ่มวางแผนเรื่องการสร้างครอบครัวร่วมกันนะ สองเหรียญนะคะยังไงแล้วคู่รักของคุณเป็นคู่ที่ เหมือนกับว่าโกรธกันกี่ครั้งก็จะกลับมาคืนดี return กันด้วยพลังงานด้วยสายใยแห่งความรักยังอยู่นะเพราะเป็นพลังงานของความรักแบบ infinity นะคะโกรธกันก็กลับมาคืนดีนะแล้วก็ช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์นะ เก้าไม้อย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็น ความขัดแย้งมันเป็นความที่เป็นมีปัญหาในเรื่องเดิมเรื่องเดียวเรื่องซ้ำๆเรื่องที่เกิดขึ้นประจำระหว่างคุณกับเขาเรื่องที่ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้นะจะมีปัญหากันเรื่องประจำเรื่องเดิมตลอดนะคะ Nine of Swords Nine of Swords เข้ามาปิดท้ายนะยังไงแล้วนะคะพลังงานของคุณกับเขาเนาะในเดือนนี้ยังไงแล้วมีพลังงานมีการเดินทางร่วมกันนะคะยังไงแล้วคุณทั้งคู่ได้ออกเดินทางได้ออกทริปกระชับความสัมพันธ์เนาะในเดือนนี้และเป็นพลังงานที่ต้องการเริ่มที่จะ สร้างความมั่นคงอ่ะเหมือนกับสร้างครอบครัวร่วมกันระหว่างคุณกับเขานะ โอเคค่ะเรามาดูกันว่าพลังงานของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ขึ้นมาตอกย้ำเลยนะว่าเป็นช่วงมรสุมของการทำงานเลยนะคะ10ไม้กำลังมีอุปสรรคปัญหาเรื่องงานให้เคลียร์ให้เครียดอยู่เลยนะในตอนนี้8เหรียญ แต่ก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะเป็นช่วงเวลาที่ make money สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ4ถ้วย Wheel of Fortune The Moon Page of Cups 6ไม้ The Empress The Hierophant โอเคค่ะสำหรับพลังงานของคู่รักของคุณนะมองแล้วเป็นพลังงานของชาวกรกฎนะคะ เพราะว่า The Chariot ขึ้นมานะหรือเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะยังไงแล้วพลังงานของเขาในตอนนี้ค่อนข้างมี energy ในเรื่องงานนะเหมือนเป็นคนที่มีพลังในการทำงานสูงนะคะถ้าเป็นเรื่องรักกับเรื่องงานแล้วเขาให้ความสัมพันธ์กับเรื่องงานเป็นหนึ่งเรื่องรักเป็นรองนะเพียงแต่ว่าถ้าเขาได้ชอบใครแล้วเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้เนาะบางครั้งบางทีเขาทำงานจนลืมคนรักอะค่ะก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเนื่องด้วยตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องงานเข้ามาต้องสะสางนะแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคเข้ามาแล้วมันทำให้เขารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยนะแต่เขาก็ไม่อาจที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็มีความจริงจังกับคุณอยู่นะ8เหรียญนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นช่วงเวลา make money ของเขาเพราะว่างานเข้างานเยอะนะแต่เขาก็คิดถึงคุณอยู่พยายามที่จะหาเวลาดูแลเอาใจใส่คุณพยายามที่จะ balance เวลาให้มันได้ให้มันดีนะความรักไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติกนะคะแต่มีความมั่นคงให้กันนะแต่มีความยุ่งเรื่องงานมาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ4ถ้วยมองว่าด้วยพลังงานตอนนี้ของเขาอาจจะมีคนเข้ามาดิวคนเข้ามาแอบชอบเขาอยู่นะหรือมีคนเข้ามาเตาะเขานั่นเองนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็มีคนอยู่แล้วเขาจริงจังกับความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้วนะ The Wheel of Fortune นะคะยังไงแล้วพลังงานของเขาเนาะความรักจะหมุนเวียนปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเช่นเดียวกับการงานการเงินนะมันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะแต่ยังไงแล้วเขายังมีความเครียดมีความกังวลใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนกับว่ามีเรื่องบางเรื่องมีเรื่องที่มันยังไม่เข้ากันอย่างที่ Mika บอกเนาะเพราะเมื่อกี้มีพลังงานของเก้าไม้มันเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่ไม่สามารถที่จะปรับที่จะจูนกันได้อะแล้วมันทำให้มันเกิดความเครียดหรือว่ามันเกิดความคิดน้อยใจนะคะก็เป็นไปได้นะ Page of Cups ยังไงแล้วเขาบอกว่าคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกดีนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะแล้วก็เหมือนอยู่ด้วยแล้วรู้สึกหวั่นไหวรู้สึกว่า ดูสดชื่นดูสดใสนะคะเมื่ออยู่ใกล้ๆคุณนะ พลังงานของ6ไม้นะคะอย่างที่บอกเนาะเรื่องที่เคลียร์กันไม่ได้เรื่องที่แบบโกรธกันนะเขาก็มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่มีพลังงานของการกลับมาคืนดี return นะ และ6ไม้นะคะยังเป็นไปได้ว่าเขาจะมีเกณฑ์การได้เริ่มงานใหม่หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆพวก โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะก็เป็นไปได้เนาะแต่ถ้าด้านความรักนะคะ จะมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีขึ้นความรักจะราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ The Empress เข้ามานะ The Hierophant เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมสำหรับเขาเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ตรงกับสเปคตรงกับใจเขาที่เขาต้องการนะยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีทิศทาง มีแนวโน้มที่จะสมหวังแล้วก็ มีแนวโน้มที่จะได้สร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันนะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะ The Hierophant ขึ้นมาปิดท้ายนะยังไงแล้วมองว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะคุณทั้งคู่เป็นคู่กรรมตั้งแต่ ชาติตั้งแต่ในอดีตชาตินะเหมือนกับว่าได้มาพบมาเจอกันในชาตินี้เพราะว่าทั้งบุญทำกรรมแต่งนะคะมาเจอกันด้วยบุญวาสนามาเจอกันด้วยการต้องชดใช้กรรมต่อกันเนาะก็เป็นไปได้ เพราะว่าด้วยพลังงานของ The Hierophant และเป็นพลังงานของ คู่รักที่ถูกกำหนดไว้แล้วเหมือนเป็น พรหมลิขิตนะคะให้มาเจอกัน ให้มาอยู่ร่วมกันเหมือนกับว่าถ้าความรักความสัมพันธ์คุณราบรื่นนั่นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่คุณทำมาร่วมกัน เป็นกรรมดี ความรักก็จะราบรื่นลงตัวดีนะคะถ้าเป็นกรรมที่คุณต้องมาชดใช้กันก็อาจจะมีการรุ่มๆดอนๆกันบ้างคุณจะรู้สึกเบื่อเขาแต่ว่าไม่อาจจะตัดใจจากเขาได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น อะไรที่เบื้องบนกำหนดมาแล้วเนาะว่าคุณทั้งคู่ต้องเจอกันนะคะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะไพ่พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะสำหรับความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่เป็นพลังงานของการกลับมา return คืนดีนะ มีการได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะยังไงแล้วหาโอกาสคุยกันในเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะแล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีขึ้น ความเข้าใจกันเป็นเรื่องสำคัญในคู่รักนะคะยังไงแล้ว Mika ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ